สิบเก้า นะคะ สิบเก้า ก็บอกว่า ในการเลือกประธานรองประธานและเหรัญญิกเลือกสามอย่างนะคะจากผู้ชายทั้งหมดอยู่หกคนด้วยกันและผู้หญิงสี่เพราะฉะนั้นเราก็จับผู้ชาย หกผู้หญิงสี่ไว้ที่นี่ แล้วเลือกออกมาเป็น ประธาน รองประธานและเหรัญญิกนะ เลือกเป็นประธานรองประธานและก็เหรัญญิกเลือกมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สามเลือกมีทั้งหมดอยู่สามอย่างด้วยกันนะคะ โอเค นายกำธรเนี่ยมีมีอ่ามีซึ่งมีนายกำธรรวมอยู่ด้วยความน่าจะเป็นในการเลือกครั้งนี้ที่นายกำธรได้เป็นประธานนะคะนายกำธรเนี่ยขอให้นายกำธรได้เป็นประธานเถอะ และมีนักเรียนหญิงได้เป็น นะและมีนักเรียนหญิงได้รับเลือกอย่างน้อยหนึ่งคนเถอะ เท่ากับเท่าไหร่ มีข้อแม้ก็คือ เป็นยังไงคะ นายกำธรต้องเป็นประธานนะคะและก็มีนักเรียนหญิงเนี่ยได้รับเลือกอย่างน้อยหนึ่งนะอย่างน้อยหนึ่งโอเคก็นี่จะเป็นถือว่ายากนิดหนึ่งนะ ยากนิดหนึ่ง เราจะหา เอ็น เอส ของเราคืออะไรคะ เอ็น เอส คือเหตุการณ์ คือจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เราไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยมียังไงมั่งทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมดอยู่สิบคนแต่เลือกมาทั้งหมดอยู่สามคนเวลาเลือกเนี่ยประธานรองประธานเห็นนี้สลับกันมีผลไหม สลับกันมีผลเลยถูกไหมคะสลับกันมีผลเลยถ้ามีผลเนี่ยก็จะต้องใช้ P ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะมีสิบคนเลือกมาเท่าไหร่คะ สามคนเป็นประธานรองประธานและเหรัญญิกก็จะกลายเป็นสิบ factorial หารด้วยเจ็ด factorial ก็จะกลายเป็นสิบคูณเก้าคูณแปด ได้จำนวนเหตุการณ์อ่าให้ได้จำนวนนี้มา ได้เท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบวิธี อันนี้คือเราได้ เอ็น เอส ละ นะคะได้ได้ตัวหารละคราวนี้เรามาหา เอ็น อี ซึ่งในกำธรตัวนี้ต้องเป็นประธานด้วยนะคะแล้วก็ผู้หญิงต้องรับรับเลือกอย่างน้อยหนึ่งคนผู้หญิงเรามีกี่คนมีสี่นะคะมีสี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอย่างน้อยหนึ่งคนเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะเลือกหนึ่งคนเลือกสองคนเวลาเราเราเลือกมาเราเลือกมาทั้งหมดเนี่ยสามคน แต่คนนี้เราฟิกแล้วว่าเป็นกำธร เพราะฉะนั้นผู้หญิงก็จะมากลายเป็นหญิงมีหนึ่งคนหญิงมีสองคน ตรงตรงนี้อาจจะเป็นหญิงทั้งหมดเลยหรือว่าหญิงหนึ่งคนหรือว่าหญิงสองคนเพราะกำธรเนี่ยมัน fix ไปแล้วถูกไหมกำธร fix ไปแล้วทีนี้เราลองมาหา เอ็น อี ของเราซึ่งมันค่อนข้างจะยากในการหา เอ็น อี นิดหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ว่าแบ่งออกเป็นกรณีกรณีไปนะคะเป็นกรณีที่หนึ่ง เอ็น เอส จบละ กรณีที่หนึ่ง หญิงได้รับเลือกหนึ่งคนนะคะเอาผู้หญิง เลือก เลือกมาเท่ากับหนึ่งคน อ่าสมมติอาจารย์ตั้งไปเลยว่าประธาน รองประธานนะคะเหรัญญิกอ่าเป็นอย่างนี้นะคะประธานเนี่ย fix เลย แบบที่หนึ่ง ประธาน fix เลยกำธรต้อง fix แน่นอนหญิงเลือกมาหนึ่งคน จากจากสี่เลือกมามีโอกาสก็คือสี่นะคะชายเลือกมา อ่าชายเลือกมาเท่าไหร่คะ ชาย ชายชายมันเป็นกำธร กำธรกับชายธรรมดาเพราะกำธรหนึ่งชายก็มีห้าถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะกลายเป็นเหรัญญิกอันนี้โอกาสที่จะเป็นผู้ชายก็จะกลายเป็นห้า นะคะอันนี้ก็จะกลายเป็นหญิง อันนี้ก็จะกลายเป็นชายนะคะอันนี้ก็กลายเป็นกำธร ถ้าเราแยกเป็นเคสเคสอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะหาได้นะคะ ต่อไปแบบที่สอง กำธรนี่ต้อง fix คือหนึ่งอยู่แล้ว ต่อไปรองประธานเป็นชายมั่ง เหรัญญิกเป็น หญิงมั่งเหรัญญิกตัวนี้กลายเป็นหญิงมั่งนะคะตัวนี้จะกลายเป็นหญิงมั่ง ชายก็จะกลายเป็นห้าหญิงก็จะกลายเป็นสี่ เพราะฉะนั้นจำนวนวิธีเท่าไหร่เอ่ย ก็เท่ากับ บวกกันนะคะก็คือสองคูณกับนี่มันสอง สอง สองแบบถูกไหมคะสองคูณกับหนึ่งคูณกับสี่คูณกับห้าก็จะเท่ากับสี่สิบวิธี อาจารย์อธิบายอีกครั้งหนึ่งนะคะอธิบายอีกครั้งหนึ่งอ่าต่อไปกรณีที่สอง ค่อนข้างสับสนนิดนึงนะคะต่อไปหญิงเลือกมาเท่าไหร่ สองคนเลยรองประธานกับรองประธานเห็นเลือกมาหมดสองเลยนะคะเวลาเลือกก็เลือกเลือกเป็นหญิงหนึ่งหรือหญิงสองเพราะอย่างน้อยหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นเราเลือกมาเท่ากับสองคน แสดงว่า ประธาน รองประธาน เหรัญญิกประธานฟิกก็คือกำธรหนึ่ง แต่ ผู้หญิงนี่เลือกมาไงหญิงเนี่ยเลือกมาหมดเลยอันนี้เป็นหญิงหมดเลยอันนี้ก็เป็นหญิงหมดหญิงอันแรกมีเท่ากับสี่อันนี้ก็เหลือแค่สามเคสเพราะว่ามันจะมีโอกาสซ้ำไม่ได้อยู่ๆจะเป็นประธานด้วยรองประธานด้วยอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้เหรัญญิกด้วยไม่ได้เพราะฉะนั้นจะมีวิธีการเท่ากับหนึ่งคูณสี่คูณสามเท่ากับสิบสองวิธีด้วยกันนะมันจะยากนิดนึงนะคะ วิธีทั้งหมดคือเท่าไหร่ วิธีทั้งหมดก็คือกรณีที่หนึ่งบวกกรณีที่สองกรณีที่หนึ่งคือสี่สิบกรณีที่สองก็คือ สี่สิบบวกสิบสองก็คือเท่ากับห้าสิบสองนะคะเท่ากับห้าสิบสอง เราก็จะได้แล้วเพราะฉะนั้นป๊อปของเราก็คืออะไรคะ ป๊อปของ เหตุการณ์เราก็คือ เอ็น อี เอ็น อี ก็คือห้าสิบสอง เอ็น เอส ก็คือเจ็ดร้อยยี่สิบ ก็จะได้คำตอบออกมานะคะคำตอบออกมาตัวนี้จะกับ สิบสามส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบ เดี๋ยวอาจารย์อธิบายอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ไม่ไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้นะคะหมายความว่าเวลาเราเจอโจทย์พวกนี้เนี่ยเราจะแยกเป็นชายเป็นหญิงออกมาหลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกประธานเนี่ย fix ด้วยกำธรนะคะประธาน fix ด้วยกำธรก็จบไปโจทย์เขาต้องการหาผู้หญิงอย่างน้อยหนึ่งคนเข้ามาร่วมงานทั้งหมดมีอยู่สามคน สามคนมีกำธรสักหนึ่งผู้หญิงอย่างน้อยหนึ่งคนก็มีหญิงหนึ่งกับหญิงสองหญิงหนึ่งหญิงสองมันจะเป็นรองประธานหรือเหรัญญิกก็ไม่รู้ถ้าเกิดว่ามันเป็นสองกรณีคือหญิงหนึ่งหญิงหนึ่งมันอาจจะเป็นอะไรคะหญิงจะกลายเป็นรองประธานหรือหญิงจะกลายเป็นเหรัญญิกก็ได้มันจะกลายเป็นสองกรณีคือหนึ่งคูณสี่คูณห้าแต่เราต้องคูณด้วยสองด้วยเพราะมันมีทั้งหมดสองแบบนะคะสองแบบคือจะเป็นหญิงที่รองหรือหญิงที่เป็นเหรัญญิกก็ได้นะคะหลังจากนั้นเราก็ได้จำนวนที่เป็นเลือกหญิงหนึ่งมาแล้วเท่ากับสี่สิบคน หลังจากนั้นเราก็จะได้กรณีที่สองเลือกหญิงมาสองเป็นทั้งรองเป็นทั้งเหรัญญิกเนี่ยหญิงหมดเลย หญิงมีทั้งหมดอยู่สี่ใช่ไหมเลือกมาก็เป็นสี่ พอเลือกมาแล้วสี่ก็เหลือแค่หญิงสามคนก็เหลือสาม มันก็จะได้กลายเป็นสิบสองเอาสองอันนี้มาบวกกันนะคะสองอันนี้มาบวกกันได้เท่ากับห้าสิบสองนี่ก็จะกลายเป็น n ของ e ของเรานั่นเองอันนี้จะกลายเป็น n ของ s ถูกไหมคะ ne หารด้วย ns ne หารด้วย s ก็จะกลายเป็นป๊อปออกมาความน่าจะเป็นออกมานั่นเอง นะ ค่อนข้างเข้าใจยากนิดนึงนะนักเรียนต้องวาดแผน แผนภาพออกมานะคะ ถ้าวาดแผนภาพออกมาแล้วก็จะเข้าใจไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ นะอธิบายสองครั้งแล้วนะคะเพราะฉะนั้นปัญหาของเราก็คือเราจะรู้หรือเปล่าคำว่าเลือกอย่างน้อยหนึ่งคนเนี่ยมันจะเป็นเหรัญญิกหรือเป็นรองประธานเราต้องแยกเป็นเคสออกมานะต้องแยกเป็นเคสออกมา เพราะฉะนั้นเราก็เอาเคสกรณีกรณีนี้หรือกรณีนี้เรามาบวกกันและคูณหรือบวกถูกไหมคะกรณีนี้คือสี่สิบอันนี้คือสิบสองมาบวกกันนะคะ เอ็น เอ็กซ์ ก็ว่ากันไป